นี่นี่นี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ถ้าเราเจอแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
สวัสดีฮะทุกคนฮะ วันนี้ผมก็จะพามาหาเรือ Flying Dutchman นะฮะ วิธีการได้เรือมานะครับ ก็คือเราต้องเอาวัตถุดิบหรือว่า ingredients นะครับ ไปแลกกับแม่มด ซึ่งต้องใช้ทั้งหมด 6 อันนะฮะ โดยจะหาวัตถุดิบได้จากการสุ่มเกิดของอีเวนต์นะฮะ อีเวนต์ของแม่มดก็จะ มีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะให้เราไปหาวัตถุดิบจากเกาะต่างๆนะฮะ แล้วนำกลับมาแลก
โอเคฮะ ตอนนี้อีเวนต์ก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ มันให้เราไปอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะเก็บพวกวัตถุดิบเพื่อเอาไปแลกกับแม่มดนะครับ ที่จะได้เรือมานะครับผม เรือนี้ต้องใช้พวกวัตถุดิบประมาณ 6 อันนะฮะ ตอนนี้เรายังไม่มีสักอันเลย เดี๋ยวเราจะลองไปดูนะฮะว่าเราจะได้ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน เหมือนว่า วัตถุดิบที่เราต้องหานะฮะมันจะสุ่มนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเหมือนกัน แต่เท่าที่ดูมา นี่ เอ้ย นี่นี่นี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ถ้าเราเจอแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม มันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกัน เราสามารถกดรับได้เลย มันจะมีชื่ออยู่ข้างบนไอเทมนั้นนะฮะ แล้วก็สามารถกดตัว E ค้างเพื่อ เก็บส่วนผสมได้เลย เรียบร้อย ต้องเก็บทั้งหมด 6 ชิ้นนะฮะ อันนี้เราได้มาแล้ว1นะ ไม่รู้ว่าเกาะหนึ่งมันจะมีเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราลองเดินหาอีกนิดนึง ผมไม่แน่ใจนะฮะว่ามันจะสุ่มเกิดหรือเปล่า เฮ้ย ตรงนั้น ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าฮะ ใช่นะฮะ เจออีกอันนึงละ นี่นะฮะ มันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีชื่ออยู่ข้างบนว่าเป็นส่วนผสมอะไร เรียบร้อยได้อันที่2แล้ว เฮ้ย เอาเราได้อีกอันนึงเลยเหรอ อุ้ย นี่ตอนนี้ได้ครบ3อันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดินอีกนิดนึง ไม่รู้ว่าอาจจะมีอีกหรือเปล่า หนึ่งเกาะอาจจะมีแค่3อันหรือเปล่า ตอนนี้เราได้มา3อันแล้วนะ โอเคฮะ น่าจะหมดแล้วนะฮะ น่าจะหนึ่งเกาะน่าจะมี3อันนะฮะ ระหว่างรออีเวนต์เกิดนะฮะ เดี๋ยวผมจะไป ตกปลารอดีกว่า อันนี้ห้าม ขายนะฮะ ถ้าขายได้หาใหม่นะ ต้องระวังดีๆ อาจจะกดคลิกขวานะฮะ เพื่อเซฟไว้กันเราเผลอกดขายไปนะครับผม
2,000 years later.
ปลาอีเวนต์แน่นอนฮะ อีเวนต์ฮาโลวีนนะ เรียบร้อย ไหนเอ่ย ขอดูหน่อยสิ อุ้ย นี่ไง มานะฮะ Snow Cap เราต้องรีบไปแล้วตอนนี้ นี่เราได้ปลาตัวนี้มานะฮะเมื่อกี้ ต้องรีบไปแล้ว เราจะได้ ไปแลกเรือ Flying Dutchman นะฮะ โอเค เรือเราอยู่ไหนเอ่ย ชึบ ต้องรีบไป ต้องรีบไป เราจะได้อัปเกรดเรือของเราด้วยนะฮะ ตอนนี้เรือของเราค่อนข้างช้านะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 25 เอง รู้สึกว่าเรือ Flying Dutchman นะฮะ จะ ความเร็วอยู่ที่ 80 นะ เร็วกว่าเราประมาณ โอ้โห เกือบ4เท่าเลย โอเคฮะ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะฮะ โอ้โห เดินทางไกลมาก เรือเราโคตรช้านะครับทุกคน กว่าจะมาถึงนี่แทบ โอ้โห กระอักเลือด โอเคเราต้องมาหาอีกนะครับว่า ของอีเวนต์นั้นอยู่ตรงไหนนะฮะ เอ๊ะ ไปซ่อนไว้ตรงไหนนะ อาจจะอยู่ในถ้ำหรือเปล่าฮะ เฮ้ย นี่ไง ใช่ป่ะ เฮ้ย นี่ไงฮะ เจอแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นหัวกะโหลกนะ มี2อันวะเนี่ย 2อันนี่ โอ้โห แหลมเลย 1ฮะ 2อันจริงด้วย อันนี้4 อันที่5ขาดอีก1ชิ้นนะฮะตอนนี้ เอ๊ะ อีกอันนึงอยู่ไหนวะ เอ๊ะ ชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้าย ไปหลบอยู่ตรงไหนนะ อันนี้หรือเปล่า เห็ดอันนี้หรือเปล่าฮะ ไม่ใช่ อาจจะต้องขึ้นไปหรือเปล่า เจอไหม อ้าว อันนี้ขึ้นไปไหนวะเนี่ย ไม่มีฮะ ตรงนี้ ชิ้นสุดท้ายไม่เจอนะ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห อยู่ข้างบนนะฮะ แอบอยู่ตรงนี้เอง โอ้ เราขึ้นไปยังไงเนี่ย ตรงนี้เหรอ เราต้องเดินอ้อม ลอดๆตรงนี้ไป เหมือนจะมีบันไดตรงนี้นะครับผม นี่ไง ใช่ไหม อ๋อ ใช่จริงด้วย โอ้โห เก็บยากเลย เอ๊ะ ถึงไหมเนี่ย ฮึบ โอเค โอ้โห อันนี้ชิ้นสุดท้ายโคตรยากเลยนะ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบครบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะลอง อุ้ย เดี๋ยวเราจะลองเอาไปแลกกับแม่มดนะครับผม ขึ้นยังไงเนี่ย อ๋อ มีบันได เรียบร้อยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองกลับไปที่แม่มดนะฮะ แล้วเราก็เอาวัตถุดิบทั้ง6ชิ้นนะครับ แลกดูนะ เหมือน แม่มดเขาจะเอาไปใส่หม้อปรุงยาของเขานะฮะ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลมา ซึ่งทางขึ้น โอเค อยู่ตรงนี้ โอเคฮะ เราก็มาถึงเรือแล้วนะฮะ ต้องรีบไปแล้ว อยากเปลี่ยนเรือแล้วฮะตอนนี้ เรือนี้ช้า ช้าเกินไปหน่อย
โอเคฮะ เราก็มาถึงแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็ถือไอเทมที่เราเก็บมาได้นะฮะไว้ในมือ แล้วก็สามารถกดใส่วัตถุดิบเข้าไปได้เลย นี่นะครับ ก็กดใส่เข้าไปรัวๆเลยนะฮะ ชิ้นที่ 5 ก็จะได้เบ็ดนะครับ ส่วนชิ้นที่ 6 เนี่ยก็จะได้เรือนะครับผม และนี่ก็เป็นเบ็ดที่เราได้มาเมื่อกี้นะฮะ เพิ่มโชค 50% นะฮะ แล้วก็สามารถตกได้ 1,000 กิโล เหมือนจะดีกว่าเบ็ดตัวเก่าเราด้วยนะฮะ ดูเบ็ดอันใบนี้สิฮะ โคตรสวย มีออร่าสีเขียวๆด้วยนะ เดี๋ยวต้อง ลองไปตกปลาดูซะหน่อยละ ส่วนเรือเราก็สามารถ summon ได้จากคนคนนี้เลยนะฮะ นี่เลย โอ้โห โคตรสวย สีเขียวออร่าทั้งลำนะฮะ ความเร็วก็จัดว่าใช้ได้เลยนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะฮะ การตัดต่ออาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ คลิปนี้ก็ขออภัยด้วยถ้ามีอะไรแนะนำก็สามารถ พิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ขอบคุณครับ